จี
สวัสดีทุกคน เราอ่ะวันนี้ก็คือ เมื่อคืนนี้เราไปเห็นคลิปหนึ่งซึ่งเราก็ไม่เคยดูเหมือนกัน
ฉันส่งเอง นิสาน L จ้ะ E L L E จ้ะทอค่ะอันนั้น
ELE
E L นี่ E L ค่ะ
ให้เขาเล่นเองเราจะได้ไม่ต้องสุภาพ
ไม่เล่นไม่เล่น
ซึ่งวันนี้เรามันจะของนิตยสารนี้ก็คือจะมี2คลิปด้วยกันซึ่งเป็นคลิป 5นาทีแต่อันนี้เราจะมาดูคลิปแรกก่อนซึ่งมันจะเป็นคลิปไอ้ตัวนี้ที่
อ่ะ ทำความรู้จักเนี่ยเหรอ
อ่ะ เออ
เริ่มที่ทำความรู้จักเหรอ
ใช่อ่ะ
ทำไมไม่เอาอันนี้ก่อนนะ
แม่งก็อยากทำวันนี้ก่อนนะ
อ่ะทุกคนทุกคนค่ะทุกคนมาเราจะมาดูคลิปนี้กันเลยเป็นคลิปสัมภาษณ์ของแอลนะจ๊ะจริงๆวันนั้นอันเนี้ยหนูซื้อเล่มนี้แต่หาไม่เจอเป็นหนึ่งในสองเล่มที่ยังหาไม่เจอ
อือฮึ
เป็นการถ่ายเพื่อสัมภาษณ์
อือฮึ
นิตยสารเล่มนี้นะจ๊ะทุกคนอ่ะ
อือฮึอันนี้ก็คือเป็นการ
ชอบตรงพี่ใบมีฝ้ามีกระแหละเล่มนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ
เดี๋ยวนะ
อ่ะ ชื่อคลิปทำความรู้จักกับคู่จิ้นคู่ใหม่ไบรท์วินจากซีรีส์เพราะเราคู่กัน Together the Series
Together Series เกลียดสำเนียงภาษาอังกฤษเพื่อนว่ะ
ทำไม
<sighs> นั่นแหละเดี๋ยวอ่ะ
แอดมินลั่นตลอดนะคะคน
น้องเป็นคนน่ารักครับ คนไหนชมตัวเองน่ารัก
นี่
งั้นทางออกคงเป็นคุณตำรวจแล้วล่ะ
หน้ากระหน้าฝ้าอันนี้ เอง
ผมไบร์ทครับมาจาก Together the Series เพราะเราคู่กันรับบทเป็นสารวัตรครับ
อ้าว
สีเสื้อ
ผมวินครับรับบทเป็นไทยนะครับ
เหรอ นึกว่ามาจากนครปฐม
แต่คอย
ไทยก็เป็นคนที่แบบว่า energy เยอะใช่ไหมแล้วก็จะแบบว่าเป็นคนเฮฮาสดใสอยู่ในกลุ่มเพื่อนก็จะ
อืมใช่ น่ารัก
ขอโทษนะทุกคนเราทำ
แบบติ๊งต้องคุยกันน่ารักน่ารัก
ยืนเรียบร้อยพี่เบย์ยืนเรียบร้อ
ส่วนนี้ตรงกันข้ามเลยนะครับ
ย
ก็คือของผมก็จะเป็นพวกโลกส่วนตัวสูงแบบว่าไม่สุงสิงกับใครมีเพื่อนน้อยไม่ค่อยเปิดรับใครใหม่ๆไม่คุยกับหมายถึงว่าถ้าใครที่ไม่ใช่เพื่อนตัวเองมันแทบจะไม่คุยด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เป็นพวกบ้าบอลกับบ้ากีตาร์
วินดูเหมือนเรียบร้อยมากเลยแต่มีความตรงข้าม แบกไปด้วยตลอดทั้งวัน
ส่วนความ ใกล้เคียงระหว่างตัวเรากับตัวท้ายนี่มันมีอะไรบ้างฮะ
เป็นพร็อพ
น่าจะความสดใสอะครับที่ผมก็มีเหมือนไทย
น่าสนใจ เหรอ
แล้วดูจัง
น้องเป็นคนน่ารักครับน้องมีความน่ารักแบบว่าเวลาเรามองมันไกลๆมันก็ดูน่ารักอะไรเงี้ยแต่ถ้าไกลๆ
แล้วดูเอียง มันยืนไม่ได้เหรอตรงๆอ่ะลูก
น้องเป็นคนน่ารักครับ
รู้จักก็อีกเรื่องนึงแต่หมายถึงว่าเหมือนทายเหมือนตัวทายที่แบบว่าเราเห็นครั้งแรกแล้วเราปิ๊ง
แล้วรักไหมอ่ะ
รักใคร
ว่าแบบเฮ้ยไอคนนี้มันแบบสดใสน่ารักดีว่ะอะไรเงี้ยอันนี้เหมือน
อืมแล้วคุณล่ะครับ
ผมก็ที่คล้ายๆก็มีเล่นกีตาร์เล่นบอลเลยโลกส่วนตัวสูงประมาณนึงเหมือนกันแต่ไม่ได้ขนาดสารวัตรที่แบบแปลกหน้ามาไม่คุยไม่ให้ใครไปห้องแล้วก็ข้อหนึ่งก็น่าจะดึงๆเหมือนกันนะ
สูง 183
ที่เก๊กอะง่าย
ดึงดึงดึง
เออ
ๆเก๊ก
ดึงดึงเออ
เก๊ก
ข้อสามครับดึงดึง
น้องบอกเก๊กก็ต้องเก๊ก
นะ
เหมือนกันนะ
ใครใหญ่ใครใหญ่
ส่วนตัวชีวิตจริงอ่ะไม่ค่อยได้ไปไหนนะอยู่แต่ห้องถ้าตามหนักๆมาห้องอันนี้ก็
เออถ้าตามมาถึงห้องเลยอะแบบมาเคาะ
ต้องแจ้งตำรวจ แจ้ง
ไบร์ทออกมาเร็วออกมาเร็ว
พี่แจ้งพี่โทรเลยต้องมาจับอ่ะไม่ได้ คือถ้าถึงห้องอ่ะไม่ได้แต่ถ้าแบบตามข้างนอกอะไรเงี้ยมันก็สร้างความอึดอัดแหละแต่ถ้าเขาไม่ได้เข้ามาแบบไม่ได้ขนาดว่าแบบนั่งกินข้าวแล้วมานั่งด้วยหรือว่าเขาถ้าเขาแค่แบบไปตามถ่ายรูปหรือตามอะไรเงี้ยมันอึดอัดแต่ว่ามันก็ถ้าไม่ได้เดือดร้อนก็ไม่ได้เป็นไรสำหรับผมนะผมก็เมินไป
วินดูหน้าหล่อจังเลยอะ ดู
งั้นทางออกคงเป็นคุณตำรวจแล้วล่ะ
ถ้าถึงบ้านเนาะถ้า
นะ
คุณตำรวจ
ถึงบ้านมันไม่ได้อะบ้าน
ครับ
แก้ปัญหาทุกจุดวิน
มันแบบส่วนตัวไง
ใช่
หรือว่าไงเราจะเดินไปบู๊ ไหมแบบว่าเฮ้ยตามถ่ายอะไรมีไหม
โอ้เดินไปบูนี่ก็สายใจกำลัง
ไม่
ไม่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 เกินไปเกินไป
อ๋อโอเคดูดีคนดี
นี่ ไป
เล่นเกมมันจริงๆ
อืม
ที่พอคลิกกันก็มีอยากเตะบอลเล่นเกมคล้ายๆกันอะไรเงี้ยแล้วก็
ความจริงต่อยมวยก็โอเคนะ
จริงเหรอโอเคดิ
โอเคโอเคถึงแม้จะยืนจ้องกันอยู่นานไปหน่อย
เอ้ยมันต้องมีอะไรในใจเรื่องต่อยมวยเนี่ย
มันต่อยไม่ได้อะมันทรงไม่ได้
นี่
เฮ้ยนั่นเพิ่งจะกี่ครั้งเอง
เอ้
นี่
ต้องไปบ่อยๆต้อง
ย
เดี๋ยวนี้ก็เลยไม่ไปเลย
ไปบ่อยๆ
ต้องมาบ่อยๆต้องมาบ่อย
ผมเล่าก่อนเลยผมคือวินอาจจะรู้จักผมก่อนหมายถึงว่ารู้จักชื่อรู้จักว่าแบบคนนี้คือใครเพราะว่าพี่ถาจะคุยกับวินก่อนว่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้เล่นซีรีส์แล้วก็เนี่ยพี่คนนี้จะให้มาเล่นด้วยคือผมวินก็จะพอรู้จักผมก่อนแต่ผมจะไม่รู้จักน้องเลยพี่ถาก็พาน้องมาแนะนำแวบแรกเราก็แบบมันตัวมันใหญ่นะอะไรที่คิดนะที่คิดตอนแรกเลยคือตัว
อืม
อืม
มันใหญ่นะมันก็หล่อดีอะไรเงี้ยแต่ก็มันทำตัวไม่ถูกพี่คิดออกแบบเหมือนประมาณว่าแบบเราต้องรู้ว่าต้องเล่นนู่นนี่เป็นนั่นกับผู้ชายคนนี้แล้วมันแบบไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเขินก็ไม่เชิงแต่
นี่ ก็หล่อดี
ๆแน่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 แน
ว่า ทำตัวไม่ถูกเลยวันแรกเลยยังไม่ได้ค่อยได้คุยอะ
ความ
่
ไรกันมากก็มองๆกันเฉยๆอะไรเงี้ยครับ
ในใจ
ก็นั่นแหละครับก็ผมก็เจอวันแรกที่งาน outing เนาะแล้วก็พี่หาก็พาเดินไปแนะนำการให้รู้จักผมก็เข้าไปอ๋อสวัสดีครับพี่ไบร์ทส่วนพี่ไบร์ทก็
ใช่ outing ไม่เรา
ฟ้อง
อย่างเงี้ย
ทำตัวไม่ถูกไงเราก็แบบ
ทุกงาน ฟ้องทุกรายการฟ้อง
อย่างเงี้ย
ไม่เราก็แบบ
ทุกงาน
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
เราทำตัวไม่ถูกเราก็เลยดึงไว้ก่อนจริงๆเป็นคนน่ารักแต่ว่าถ้าทำตัวไม่ถูกเราก็จะดึงก่อน
ดึงดึง นี่
คนไหนชมตัวเองน่ารัก
ชมตัวเองหล่อประจำแหละไบร์ทอะ
ก็เป็นพี่น้องเลยครับ
ชมตัวเองก็ไม่สู้น้องชิมน้องชม
คือตอนแรกผม
ดี
แล้ว
น้องชิม
คิดว่าพี่เขาจะแบบเงียบๆถึงเวลานี้คุยยับเลย
ใจเย็นใจเย็นเราคิดอะไรอยู่อะ
คุย
ผม
เออ
ไม่ได้พูดเลยฟังอย่างเดียวหลัง
วิน
คือวินจะแบบว่าคือถ้าสมมติว่าไปออกกองไปอะไรเงี้ยผมจะคุยกับชาวบ้านเยอะกว่าวินหน่อยวินก็จะเป็นพวก
อืม
ๆเป็นผู้รับฟัง
นั่งฟังมากกว่า
อืม
ที่ดี
ครับผมก็ฝากผลงานของพวกเราด้วยเนาะพวกเราคู่กัน Together The Series ครับปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้ดูกันแล้วสำหรับใครที่รอคอยกันก็เป็นกำลังใจช่วยพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวแฟชั่นเซ็ตของพวกเราเนี่ยก็จะ
น่ารักหนูชอบ น้อง อืม
ช่วงเดือน
กุมภาเหมือนกันไงก็อุดหนุนกันด้วยนะครับใครซื้อเอามาให้เซ็นเดี๋ยวยินดีเลยครับซื้อ
กุมภาเหมือนกันครับ
โ
มาเยอะครับ
ให้ได้เจอก่อนพี่มีอยู่เนี่ย
ถ
ยังไม่ได้ลายเซ็นเลย
ใจเย็น ใจเย็น
อ๋อ
เขาพูดตั้งแต่เดือนกุมภาเออ
เราแน่ใจเหรอว่าเรายินดีจะเซ็นน่ะ
ไม่โวยวาย
เนี่ยมีหลายเล่มเลยลูกอ๋อผ่านไปแล้วนะ
ผ่านไปแล้ว อ่ะจบแล้วสำหรับคลิปที่หนึ่งของนิตยสาร L L
เออ
L
L
เออ
เออเรียกให้มันง่ายๆเนี่ย
L อ๋ออย่ายากใช่ไหม
อย่ามายาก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 
อืมนั่นแหละก็คือเห็นอะไรบ้างในคลิปเนี่ย นอกจากเห็นไบร์ทวินแล้ว
เห็นคนรักกันไหม
หืม
ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อหากไม่ดูเป็นการรบกวนตื้อดื้อตื้อดื้อไหม
เอาจริงว่าพี่ไบร์ทอ่ะเหมือนเวลาเขาพูดแบบน้องพูดแล้วแบบชื่นชมน้องหล่อเก่งน่ารักยืนเบียด
ให้รู้เลย
ว่า
เขาเซมานานแล้ว
ยังไงคะ
โซเดมาคุมโซเดมาคุมมานานแล้ว
ทำไมเหรอเป็นคนที่
ไม่เห็นหรอ
ยืน
ข้างๆอะจ้ะพื้นที่อะจ้ะใบจ้านี่ห้อง
เฟรมอะเฟรมกล้อง
นี่ คือพี่ก็ไม่เข้าใจว่าพี่รู้ว่าเธออะชอบการเตะบอลแต่ก็ไม่ใช่ทุกสถานที่ที่จะเหลือพื้นที่ข้างๆไว้เตะบอลนะลูกเว้นไว้ทำไมวะแล้วก็มันจะต้องเอียงไหม
ฮะ
นี่เอียงมาตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะ
เขินไงเขิน
โลกมันเอียงเหรอแกนโลกมันเอียงใช่ไหมสวัสดีนักวิทยาศาสตร์คะแกนโลกมันเอียงเหรอคะ
เขิน
ก็บอกเปล่าเอาทำไมพี่ใบยืนเอียงอ่ะโอ๊ย
เออ พื้นไม่เท่ากัน
มันต้องเอ้ย ตัวมันไม่เท่าไหร่แต่ใจมันมักจะเซไงเอ้ย
โอ้
เซปะเซปะ
เซปัตตะกร้อ
วันนี้เปลี่ยนไฟแล้วนะยังล้มเลย <laughs> อ่ะแต่ที่รู้ๆเลยนะจ๊ะก็คือ
อืม
ให้รู้เลยว่าใครใหญ่
ใครใหญ่
เธอคิดว่าใครคุม
ฮะ
บ้านนี้ใครคุม
บ้านนี้เหรอ เดี๋ยวเพื่อนด่าอีกต่อไป
บ้านนี้ใครคุม
พี่อีท
พี่จ๋า โหยกันฉันต้องตอบว่าพี่ถาแล้วไหม
เอาเหรอ
ใครคุม
ฮะก็ไม่ต้องพูดทุกคนก็เห็น
ไอ้ยอพูดเดี๋ยวก็ดี
อืม อืม
พูดเดี๋ยวก็ดี เราบอกเลยว่า
ยังไง
พี่ใบนะเรียบร้อยมาก สังเกตตอนยืนคุยกับวินนะสุภาพไปไหนรวบมือรวบไม้นะจ๊ะโอ้น้องวินยังล้วงเป่านะจ๊ะโหส่วนพี่ใบนี่แบบ
เท่ๆน้องวินลงเป่าเท่ๆ
รวบมือรวบไม้
แต่ว่าน้องวินพูดเสียงนุ่มๆแต่ว่าคำพูดศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์มาก
อืมเก๊กเก๊กก็คือต้องเก๊ก
แท่งทองแท่งทองมาก เนี่ยใครคิดดูแล้วกันนะคือแบบพี่จะบอกว่าดึงดึงก็ดึงดึงอ่ะเธอไม่ต้องมองหน้าฉันเธอมองกล้องนุ่นอีนี่ก็
ไม่รอฟังไง
ก็บอกว่าดึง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 
รอ
กูกดดันมันนั่งมองอะไรวะ
จริงๆก็ซ้อมเป็นพี่ไบค์ไง
อ๋อซ้อมแล้วใช่ไหม
เออ ซ้อมซ้อมซ้อม
มองนี่
เอาละ
โอ้หน้าเบี้ยโหโชว์ความสวยอยู่นั่น บอกเลยว่า พอพี่บอกว่ามันก็แบบดึงๆอะนะพี่ไบร์ทแทนพี่ไบร์ทชอบแทนคำว่าแบบทำอะไรไม่ถูกเด๋อๆอะว่าดึงๆก็คือเขาจะแบบนิ่งๆคูลๆอะเขาจะเรียกความเก๊กอะว่าดึงๆ
อืม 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 เออ ดึงหน้าดึงหน้า
ดึงๆน้องวินก็จะบอกว่าไม่ดึงอะเก๊กเอ้ยดึงๆเก๊กอ้าว
อืม เก๊กก็เก๊ก
เก๊กก็เก๊ก
แต่ว่าก็แอบมาเบาๆว่าดึง
นี่ก็จะ
ดึง
ก็ยังจะดึงอยู่ก็คือเก๊กก็เก๊กเสียงแบบนะจ๊ะให้รู้ไว้เลยนะจ๊ะว่า ใครใหญ่พี่บอกเลยนะจ๊ะ
แค่ตอนนั้นนะ เออ
สินสอดถ้าได้ไปรู้เลยนะจ๊ะว่าจะตกเป็นของบ้านไหนเอาไม่ใช่
เฮ้ย
ฉันพูดอะไรฉันไม่ได้พูดอะไร
เอาเหรอ
ว่าเหรอคิดไปเองอีกแล้ว
เดี๋ยวหูแวว
เดี๋ยวน้องสองคนก็ต้อง
หูแววใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืมนั่นแหละ
แล้วฉันบอกเลยว่าฉันก็จับพิรุธได้หนึ่งอย่างว่าคลิปเนี้ย เขาพูดถึงเรื่องการต่อยมวยทุกคนได้ยินเหมือนพี่ปะ
ยังไง
เรื่องการต่อยมวย ก็คือเราอ่ะยังไม่นอกจากรายการไบวินอินบ็อกอ่ะพูดเลยว่าไม่มีใครเคยเห็นน้องวินไปต่อยมวยกับพี่ไบนะ
อือฮึ
เคยเห็นปะถามจริง
คนอื่นเขาอาจจะเคยเห็นไงแต่เราไม่เคยเห็นไง
อ่ะใครเคยเห็นเม้นมาส่งคลิปมาให้พี่ดูหน่อยแต่พี่
พี่อยากเห็น
อยากเห็น <laughs> ไม่ได้อะไร
อยากเห็นลีลาการต่อยมวยของน้องวิน
อยาก ใช่อยากเห็นเพราะฉะนั้นเห็นพี่ไบร์ทพูดถึงเรื่องของการต่อยมวยน้องวินหลายรอบแล้วแล้วสังเกตไหมทุกคนว่าทุกครั้งที่พี่ไบร์ทพูดถึงเรื่องการต่อยมวยของน้องวินหรือการไปสนามมวยด้วยกันอ่ะมันต้องมีอะไรในกอไผ่พี่ไบร์ทจะเสียอาการเสียทรงคือแบบเหมือนงอนๆอยู่ตลอดเวลาเรื่องของการต่อยมวยอ่ะ
ก็น้องวินอาจจะไม่ชอบต่อยมวยก็ได้แต่น้องวินก็พยายามที่อยากจะต่อยมวยไง
แต่เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ มีอยู่รายการหนึ่งจำไม่ได้นะว่ารายการอะไรแล้วนะที่เขาบอกว่าเอ้ยก็ไม่ต้องไปดิก็วันหยุดก็พักผ่อนไปดิก็ไม่ต้องไปวิน
อ๋อ
inbox ปะ
ไม่ใช่
รายการอะไร
ไม่ใช่รายการอะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่า
แต่ว่ามีใช่ป่ะที่บอกอ๋อคุณจะมาทำไมคุณก็นอนไปสิแสดงว่าเคยมีอยู่สักครั้งหนึ่งแหละทุกคน
อ่าฮะ
recap เลย
หรือว่าไบเบิลบอกไม่ใช่
น่าจะมีอยู่สักครั้งหนึ่งที่พี่ไบร์ทชวนแล้วน้องวินแบบไม่ไปอยากจะนอนอยากจะพักผ่อน
ยืนหน้ายืนตา
ยื่นหน้าอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยพออย่างนี้แล้วยื่นหน้าทำไมอ่ะกลัวแบบว่า
ก็ไม่ก็น้องอาจจะไม่ว่างไง
กลัวคู่กรณีเห็นหน้าไม่ชัดเหรอ <laughs> ฟ้องผิดคนเหรอไม่ <laughs> ยื่นหน้ายื่นตาจริง
ไอ้ก็
พี่สังเกตปะล่ะพอพูดถึงเรื่องนี้ทุกครั้งพี่ไบร์ทจะมีแบบอาการมีปฏิกิริยาตลอดเลยว่าแบบ
น้อง น้อยใจน้อยใจ
น้อยใจอ่ะคงมันน้อยใจอ่ะ
น้อยใจ ก็พี่ใบก็ไปตีกอล์ฟกับน้องวินบ้างสิถ้างั้นน่ะ อ้าวขึ้นทำไมเนี่ยขึ้นทำไม
ขึ้นทำไมอ่ะ
เอาเหรอ
กลัวแดดพี่ไบร์ทกลัวแดด
ก็มีให้น้องวินกางร่มให้ก็ได้
เอ้ย
เออ
เอ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
เออนั่นแหละก็ไม่เอาอ๋อไม่ใช่ อ่ะไปเนี่ยเดี๋ยวจะพูดว่าไปอีกเดี๋ยวเพื่อนก็ว่าปั๊บปั๊บบอกไม่ให้ใช้คำนี้ฮะไปเดี๋ยวเราไปรอดูคลิปต่อไปอีกมีอีกคลิปหนึ่งเหมือนกัน
มีอีกคลิปหนึ่งคือ
คลิป มีคลิปหนึ่ง
แต่ฉันพูดเลยนะตอนท้ายฉันเห็นแหละ
ยังไง
ใครจะชมก็ไม่สู้น้องวินชม
อืม
เขาชอบชมใช่ไหมแต่ว่าเขาชอบให้น้องวินพูดว่าเพเขาหล่อเพเขาหล่อ
อืม
อ่ะไปดูคลิปต่อไป
ไป
จริงๆมีอีกนะแต่เพื่อนอ่ะไม่อยากให้ขยี้แล้ว